วันนักข่าว ห้า มีนาคมตัดแทรกขั้นข่าวเข้ามาแบบน่าสนใจกับปม Facebook ยกเลิกบัญชีหน่วยงานด้านความมั่นคงและกองทัพไทยที่เหมือนเมื่อวานฝ่ายเกี่ยวข้องทั้งกลาโหมกอรมนจะทำให้เหมือนเป็นเรื่องเล็กที่ปล่อยผ่านในจังหวะมีข่าวใหญ่มากมายตรงหน้าไม่นับรวมผู้คนและสามลุงที่เพิ่งจะละความสนใจศึกเก้าอี้ดนตรีที่ลุงทำเนียบประกาศว่าจบด้วยการรับปากไม่มีคนนอกและหันไปสนใจการเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชในวันอาทิตย์นี้ที่แข่งกันเองระหว่างพรรครัฐบาลประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐที่วันนี้เปิดเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งสุดท้ายหัวหน้าป้อมลงทุนขนทีมใหญ่บินไปเวทีครั้งแรก เป็นความเคลื่อนไหวของ Facebook ในจังหวะที่กระทรวงดิจิทัลเว้นวรรครัฐมนตรีเพราะโดนคดีกปปส.โดยมีการเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจที่บังเอิญไปต่อเชื่อมกับข้อมูลที่ปรากฏผ่านศึกซักฟอกรัฐบาลที่ผ่านมาว่าด้วยเรื่องงบการทำ ไอ โอ หรือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานด้านความมั่นคงและกองทัพก่อนหน้าและรวมถึงการเคลื่อนไหวของม็อบเด็กราษฎรรีเดมที่เชื่อมกับกลุ่ม เอ็น จี โอ หลายกลุ่มที่ร่วมทำกิจกรรมเดินทะลุฟ้าและเตรียมร่วมชุมนุมในวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่ราบ สิบเอ็ด และราชดำเนินโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานเมื่อวันที่ สาม มีนาคมว่า Facebook ได้ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บัญชีและกลุ่มที่ตรวจจับได้ว่าสมัครเข้ามาเพื่อทำ ไอ โอ โดยมีส่วนเชื่อมโยงกับกองทัพไทยซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ Facebook ถอดบัญชีในไทยที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลออกโดยกลุ่ม ไอ โอ ในไทยกลุ่มนี้ประกอบไปด้วย เจ็ดสิบเจ็ด บัญชี เจ็ดสิบสอง เพจ และ สิบแปด กลุ่มบน Facebook และยังมี สิบแปด บัญชีใน Instagram โดยทั้งหมดมีส่วนเชื่อมโยงกับกองทัพไทยและเน้นการสื่อสารไปยังผู้ที่อาศัยอยู่ในภาคใต้ ทางนี้ทาเนียลไกรเซอร์หัวหน้าฝ่ายนโยบายด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ของ Facebook บอกนักข่าวว่ามีการพบว่าปฏิบัติการนี้มีความเชื่อมโยงกับหน่วยงานความมั่นคงโดยเครือข่ายนี้มีพฤติกรรมใช้ทั้งบัญชีจริงและบัญชีปลอมในการจัดการกลุ่มและเพจบน Facebook โดยมีทั้งเพจที่เกี่ยวข้องกับทหารโดยตรงและเพจที่ไม่ได้เปิดว่าเกี่ยวข้องกับทหารมีการอ้างว่าเป็นบุคคลในพื้นที่ภาคใต้อีกทั้งยังลงโฆษณากับ Facebook โดยใช้งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐซึ่งการลบบัญชีเหล่านี้เป็นผลมาจากพฤติกรรมที่มีลักษณะเป็น ไอ โอ ไม่ใช่เนื้อหาที่โพสต์โดยเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นการสนับสนุนทหารและสถาบันรวมถึงโจมตีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเป็นฝ่ายสร้างความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ Facebook ยังได้ระบุว่ามีบัญชีที่ติดตามเพจของเครือข่ายนี้ราว เจ็ดแสนสามพัน บัญชีและมี หนึ่งแสน บัญชีที่อยู่ในกลุ่มที่ ไอ โอ ตั้งขึ้นมา ที่เรื่องนี้ถามลุงทำเนียบได้แต่แบ่งรับแบ่งสู้เมื่อวานว่าได้สั่งการให้ทางกระทรวงกลาโหมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วโดยบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องของที่มีการพูดกันในสภาแต่ให้ไปดูอีกทีเพราะเป็นประเด็นทางการเมืองด้วย Facebook มันมีหลายอย่างแต่จะทำให้มีความชัดเจนเช่นเดียวกับกอรมนโดยพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกก็ออกมาตอบโต้ว่า ไม่ได้มีการใช้โซเชียลทำ ไอ โอ แค่ทำ พี อาร์ ผลงานแจ้งข้อมูลข่าวสารช่วยเหลือประชาชนยืนยันไม่ได้โดนปิด Facebook เพราะบัญชีที่ Facebook ลบเป็นบัญชีส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวข้องกับกอรมน ที่หากจำได้ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีธนาทิพย์เคยชี้แจงว่าเอกสารงบประมาณของกอรมนซึ่งเกี่ยวข้องกับการจะทำเว็บไซต์ พูโลนีบ็อกสปอต ดอท คอม ที่ถูกเปิดเผยในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นเอกสารจริงโดยกอรมนดำเนินการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องมิได้ต้องการบิดเบือนข้อมูลแต่อย่างใดโดยครั้งนั้นสสพรรคก้าวไกลเคยเปิดข้อมูลอ้างว่ากองทัพพยายามใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อโจมตีผู้เห็นต่างจากรัฐโดยมีการอภิปรายในสภาถึงสองครั้ง ไม่แต่เท่านั้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Twitter มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านบล็อกของ Twitter ระบุว่า Twitter ได้ปิด เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชีในประเทศไทยเนื่องจากพบความเชื่อมโยงกับกองทัพโดยระบุว่าการตรวจสอบของเราพบความเชื่อมโยงของบัญชีซึ่งมีลักษณะเป็นปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารหรือ Information Operation หรือ ไอ โอ และบัญชีเหล่านั้นเชื่อมโยงกองทัพโดยเป็นบัญชีที่เขียนข้อมูลสนับสนุนการทำงานของกองทัพและรัฐบาลขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายโจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่แน่นอนทางกอรมนได้ออกมาปฏิเสธข่าวข้อหาดังกล่าว น่าสนใจว่าในจังหวะเวลาเดียวกับเคส Facebook ถอดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยก็มีการเคลื่อนไหวของไอลอไปที่ศาลปกครองวันก่อนเพื่อยื่นฟ้องกองทัพบกและพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเพื่อขอให้ศาลปกครองสั่งยุติปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างไม่ถูกต้องและให้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแถมยังมีการไปยื่นหนังสือต่อผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติว่าด้วยเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและมีการส่งข้อมูลให้ Facebook สำนักงานใหญ่เพื่อสืบสวนการกระทำของกองทัพด้วยที่ทั้งหมดต้องติดตามต่อว่าร่องรอยการค้นหาและนำมาสู่การลบเพจ ไอ โอ ของ Facebook ครั้งนี้จะส่งผลมากน้อยเพียงใดกับหน้างานม็อบห่วงเสาร์อาทิตย์นี้